สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้านนะคะ เอฟ ซี จ๋า เราไปตลาดกลับมาเนี่ยของเยอะแยะไปหมดเลยนะยังยังไม่ได้เก็บนะคะ เอฟ ซี นี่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  ว่าเราจะมานี่ทำน้ำยาข้าวปุ้น เหมือนเดิมนี่นะคะ เอฟ ซี กำลังต้มปลา ต้มพริกต้ม เท้าไก่นะคะ เอฟ ซี เพราะว่า
สลัด
ป้าสวนผักชอบชอบมากเลยนะคะเอฟ
ถึงแล้วตลาดบ้าน
ซี นี่ น้ำยาน้ำยาขนมจีน นี่นะคะ
เอาลูกอ่ะนี่ได้เลย
น้ำยาขนมจีนนี่นะคะเจ๊
มาลูกที่สามมา เนี่ยมันไม่อยู่น้ำเดียวอันนี้
แยกส่วนแยกส่วน
มันไม่อยู่ด้วยกันลูก
พี่ ไปซื้อหอมมาจากบาท หอมจากบาท
เนี่ยไปแล้วมิ้น ไปเอามาอีกแล้วไปเอามา
สิ
คนอะไรแล้วไปซื้อ
นี่นะ
ผลไม้
แล้วก็จะแยกเท้าไก่ใส่หม้อนะคะสินี่เท้าไก่ใส่หม้อ อืมไก่ แยกเท้าไก่ใส่หม้อนะ ก็ขั้นตอนก็จะมี หอมเนาะ เราจะใส่ทีหลังเพราะเมื่อกี้นี้เราต้มน้ำ ไม่มีหอมนะคะคือเราจะเอาหอมใส่ทีหลัง ถ้ามันไม่มีหอมมันไม่แซ่บ หอมกระชาย
อืมมันเป็นฝาแฝดลูกอ่ะนี่มันไม่ใช่ฝาแฝด เอาไปให้เบ๊ทำให้ปะ ให้เบ๊ทำให้ ถือไปเลยถือไปเลย
ฮะ
อยากให้ลุงคิดทำให้
ทำอะไรลูก
ทำฝาแฝด
ทำฝาแฝด โอ้ลุงจิ๊กกินข้าวอยู่ได้ปะ ลุงจิ๊กกินข้าวก่อนนะ
หอมมาทีหลัง
พอมาทีหลังนะ
แล้วก็ใส่ได้เรายังไม่ได้โขลก
อันนี้ล่ะ
มันเดี๋ยวค่อยแยกก่อน
แยกใส่ครกเล็กนี่ใช่ไหม
แยก แยกแบบเราทำวันนั้นนะย่า
เดี๋ยวกินข้าวก่อนได้ปะ
ที่เราทำแบบอันใหญ่ๆ
นะ
แยกที่เราทำแบบวันนั้นน่ะ
กินข้าวก่อนนะ
แยกชิ้นส่วนแยกพริกแยกไว้ต่างหากก่อน แล้วก็ค่อยเอามาโขลกทีหลัง
อ๋อ ต้องเอาไปโขลกเนาะ
อืม มันจะตำง่ายถ้าเราไม่แยกมันตำยาก
เอาไปแล้วเอ้าหลุดนะ
ไม่ไม่อย่างนี้
เอาเลยเอาเลย
เอาปลาอันนี้ก่อนเอาปลาใส่ถัง ยาก็ไปนั่งแกะปลา ยาไปนั่งแกะปลาไม่ให้ตั้งเลย เดี๋ยวนี้เดี๋ยวหนูแยกตำเอง เอานี่นะ ตำใส่ครกก็เลยแยกตำใส่ครกเลย
นั่นไงถ้าพี่หมิวทำให้นะลูก
น้ำยาถ้าตอถ้าเราขาดหอม กับกระชายก็คือ จบ ไม่อร่อย เราจะเอานี้ไปล้างน้ำ เอตีแล้วก็แยกชิ้นส่วน หอม พริก ในตีแล้วเราก็อันนี้กำลังตำนะคะ ตำ ตำให้อ่า เราจะตำให้ พริก พริกข่าตะไคร้ เครื่องปรุงนะ สมุนไพรของเรานะคะไอ้ปี ไปในหม้อขนมจีนหม้อนี้นะ ตอนนี้ก็เท้าไก่ก็กำลังเดือดรออยู่นะ อ่า เราจะตำให้มันละเอียดกว่านี้หน่อยนะคะตีแล้วเรามาดูขั้นตอนให้มันตีเราได้พอทีแล้วนะคะ แล้วเราก็นี่นะคะตี เราก็จะเอาหอม ตะกระชายใส่เข้าไปนะคะตีใส่เข้าไปแล้วเราก็ โขลกโขลกนะคะ ในในการโขลก เราจะโขลกรวมกันแบบนี้ ถ้าเป็นอาหารแถวอีสานก็ อ่าที่ป้าที่บ้านทำขายมาเนาะ เพื่อนๆเขาก็จะบอกว่าอ่า ทำ น้ำยาน้ำพริก ไม่ต้องไม่ต้องโขลกให้ให้ ให้เครื่องละเอียดมากถ้าเครื่องละเอียดมาก รู้สึกว่าเขาบอกว่า มันไม่แซ่บนะคะซีเราก็จะโขลกแค่พอ อันนี้นะคะซีเราก็ตำ หอม กระชาย ข่า กระเทียม ตะไคร้ เครื่อง เครื่องทำน้ำยาป่าเรานะคะสิ ใส่พริกลงไปแล้วเราก็โขลกด้วยข้าวอ่าโขลกด้วยปลาที่เรา ทีนี้เราก็ จะเอาปลาใส่ ปลาให้ ให้นัวก่อน โขลกปลาให้มันฟูก่อนนะคะสิ โขลกปลาให้ฟู ให้เนื้อมันฟูแล้วเราก็จะเอาใส่ไปในหม้อ เร่งเร่งแก๊สหน่อย นี่นะคะสิเราก็โขลก นี่นะคะโขลกเนื้อปลานี่นะคะ โขลกเนื้อปลา ฟูแล้วนะคะสิ แล้วเราก็จะเอามาใส่ที่หม้อที่เดือดไว้ รู้สึกว่าน้ำมันจะ นี่นะคะ ใส่ลงไปเลยเนื้อปลา อืม โขลกไปเลย แล้วก็คนนะคะ เอฟ ซี คนว้าวให้มันเข้ากันนะ ตีนไก่ก็ได้ที่แล้วนะ เอฟ ซี รู้สึกปลาจะมันมากเลยน้ำน้อยไปใช่ไหม แต่เราเติมน้ำ โอ้ โหฟอดเลยนะคะนี่แหละน้ำยาปลา น้ำยาปลา ของง่ายๆนะแล้วก็ล้างครกไปด้วยนะคะพี่ แล้วเราก็จะล้างครกไปด้วยนะคะแล้วก็เอาน้ำที่ล้างครกนี่แหละ อืม นี่นะคะสิ น้ำยาของเรา ว้าว แล้วเราก็ อืม อืมข้นปุ๊บเลยนะคะพี่แล้วเราจะใส่น้ำอีกหน่อยนะ เนี่ยมันข้นเกินไปนะคะ อ่ะนี่นะคะ เราก็ได้เติมน้ำไปแล้วโอ้โหพอดีเลยนะคะตี อืม เราก็ไม่ได้ทำข้นเกินไปนะคะพี่ ก็เราเรียนรู้มาเราเคยอ่า ทำอ่าน้ำยาป่าขาย ที่เราอยู่สาวโรงงานเราก็บอกว่า ไม่ต้องทำให้มันข้นมาก แล้วก็อ่าไม่ต้องทำให้มันแบบว่าละเอียดมากทำให้มันเป็น ขยักขยักหน่อยนึงให้ให้มันมีแบบว่า มาเสร็จแล้วนะคะตี
ป้าไทยบ้านจัดให้
นี่นะคะ นี่ตีนไก่นะคะตี นี่
ตีนตั้ง
อ้าวเดือดพลาดแล้วนะคะตี
เอาเดินพลาดแล้วบ่
อืมเดือดแล้วตอนนี้ก็ ใส่นี่ก็คือ จบ
ฝากคลิปนี้ไปถึงป้าจ๋ามากินขนมจีนด้วยนะคะ
ซื้อนี่น้ำยาป่าเขาต้องใส่ผักไอ้นี้ด้วยคือจบนะคะสิ่งจบอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ